ฝึกหัดหน้า140วงเล็บ2เจ้าหนี้ยกมาต้นงวดนะคะ เราอยู่ด่านที่ 3 ของการใช้งานโปรแกรมคือ Set Balance Data การใส่ยอดยกมานะคะเจ้าหนี้ก็เข้าที่ AP ค่ะ คลิก AP ประเภทเอกสารจะเป็น BI ไม่ต้องทำอะไรนะคะ กดโอเคเลยค่ะโอเคเข้าไปเสร็จปั๊บเรายังไม่มียอดยกมาเราก็เพิ่มค่ะ F3 ค่ะ จากนั้นเลขที่อ้างอิงก็ 001 ก็แล้วก็ไปใส่เลขอ้างอิงให้อาจารย์ 77101 ตามโจทย์นะคะจากนั้นวันที่ของหนี้ค่ะคือ 240760 เครดิตไม่มีก็
40760
enter ไปรหัสแผนกกดจุด enter ไม่ระบุนะคะเจ้าหนี้คือใครกดจุด enter
นำเจริญ
ก็เลือกนำเจริญไปหน่วยเงินไม่ต้องใส่นะคะหน่วยเงินไม่ต้องใส่ ไปใส่ยอดยกมาเลยค่ะ ว่าเรามีหนี้ยกมาเท่าไหร่คะ
40,000
43,200 enter แค่นี้ค่ะ แล้วก็บันทึก F10 ค่ะ แล้วก็ออกค่ะ yes เนี่ยค่ะ มันจะมียอดเจ้าหนี้ยกมาให้เลยค่ะ ว่ามีเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะดึงมาจ่ายชำระหนี้ได้นะคะ ออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือเจ้าหนี้นะคะ ต่อมาลูกหนี้นะคะ อาจารย์จะให้จบในล็อตเดียวนะคะ AR ค่ะ ลูกหนี้ก็ AR ลูกหนี้ยกมาก็เป็น SI นะคะ กดโอเคอ่ะใส่ข้อมูล F3 ค่ะ เพิ่ม เลขที่อ้างอิงค่ะ 001 เลขอ้างอิงจริงๆ คือ 99801 ก็วันที่ค่ะของหนี้ 10 07 60 แผนกก็ไม่ระบุเหมือนเดิมนะคะเจ้าลูกหนี้คือใคร
BTU
ก็เลือก BTU มานะคะ BTU เลือกชื่อบริษัทให้ถูกหน่วยเงินไม่ใส่นะคะ ไปยอดหนี้ที่ยกมาค่ะ ลูกหนี้รายนี้คือ 25,000 บาท แล้วก็ enter แล้วก็ F10 บันทึก แล้วก็ออก yes เนี่ยค่ะ คือแค่นี้สำหรับการคีย์ยอดลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูอ่ะ stop เสร็จแล้ว